เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวชิดโต๊ะเลย ขยับเข้าชิดโต๊ะ
ในขณะนี้นะครับทางเจ้าบ่าวกำลังจะสวมแหวนให้กับทางเจ้าสาวนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวขออนุญาตค้างไว้ทุกท่านมองกล้องนะครับผมสักครู่นะครับ อ่าทุกท่านมองกล้องนะครับผม ครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ครับผมลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเจ้าสาวนะครับ สวมแหวนเป็นการแลกเปลี่ยนแหวนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนใจและแทนความรักของเขาทั้งคู่ด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตค้างไว้มองกล้องนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคู่บ่าวสาวนะครับกราบคุณพ่อคุณแม่ ของทางเจ้าสาวก่อน